คือชาวนาสุพรรณนะครับก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำด้วยนะครับก็ร้องมายังคุยลุยเคลียร์ว่าไม่ได้รับชำระเงินจากการส่งข้าวนะครับเป็นเงินจำนวนเบื้องต้นตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยโดยประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางทีมนะฮะทางทีมเจ้าที่นะครับทุกนายรวมทั้งผมเนี่ยก็ได้ประสานไปยัง โรงสีแห่งนี้นะโทรติดนะฮะแต่ยังไม่รับนะครับไม่รับนี่ก็คือ ยังไม่พร้อมยังหารือกันหรือเปล่าแต่นี้ผมก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามชาวนาชาวบ้านได้ลุงป้าน้าอาตาสีตาสาเนาะ เพราะว่าต้องบอกตรงว่าการร้องมาครั้งนี้นะครับร้องมายังรายการคุยลุยเคลียร์ทางช่องอมรินทร์นะฮะแล้วก็เพจทนายไพศาลช่วยด้วยนะครับจะถูกยึดบ้านแล้วนะครับ จะต้องไม่มีที่อยู่ไม่มีเงินส่งลูกเรียนแล้วก็ไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ
Amarin ทีวี